บอลยืดใส่อันนั้นน่ะ อัน ตะเกียบ
ตะเกียบอยู่ใส่
เอา
ตะเกียบเรา
ตะเกียบไปไหนหมด
นี่ดิ พ่อครับ
ตะเกียบกับจานอันนี้มาด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศข้างหลัง
สวัสดีครับ
ป้าทิพย์ฮันนีมูน นี่ สวัสดีนะคะ เรามาเจอกันที่ YKK ว้าว โอ้ขึ้นอาหารเลยอะแถบวัน
อันนี้ดีกว่าเขียนไข่แล้ววันนี้
นี่ มาดูเรามาดูบรรยากาศ
มันมีปลั๊กไฟบ่ล่ะเฟิร์ส
เรามาดูบรรยากาศว่าเด็กๆเขาใส่ชุดอะไรตีมอะไรกันนะคะ
มีบอกคนเอามา
สวัสดีเจ้า
ตีมอะไรเจ้า
สาวเหนือเจ้าสาวเจ้า
อายุกี่ขึ้นมาหนาเลยอะคือมัว
แม่บอก
บอลก็ไม่เล่
น้ำจิ้ม
ฉันเล่ว่ะแป้งฉันเล่ไหมเนี่ย
ครับเดี๋ยวยูไปกินให้กินครับเดี๋ยวพ่อกิน รอกันด้วย
ป๋าสาวชาวดอย
สาวชาวดอยหนุ่มชาวดอยนะคะอุ้ยใดๆคือลูกเขยใหญ่หล่อมากบ่อนคือขาวเทวสัว รอดอยู่คนเดียวไม่ยอมหรอก
คนมันรอเนาะบัด
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่มีแอบแล้วนางรอดคนเดียวอ่ะ
โอ้โห
มายูมีมาเอา
นางขาวอยู่คนเดียวอ่ะ
เร็วยูมีมาเอา
อิจฉาว่ะ
ได้ไงไอรินหมดหรอเอา
<laughs> เกี้ย ยูกิก็ยูกิออกเหลืองๆแต่พี่บอลอมชมพู พี่เฟิร์สก็ขาว
บอลต้องไปเอานั่นน่ะ
อะไรเอาอะไร
ไปเอาปลั๊กไฟของบอลมาอีก
อะไรกูเสียบอยู่ตรงนั้นไง
สวัสดีค่ะ นี่
นี่ไงเฟิร์ส
ดูคุณเฟิร์ส
เข้าไหม
อ่ะแล้วเสื้อไปไหนจะมาใส่กางเกงอะไรอย่างนี้
นี่นี่มึงมันมีปลั๊กอยู่นี่
อันนี้ดูที่นอนดูที่นอน
เพลงเขาบ่
ฮะ
เพลงเขาบ่
คอมเมนต์นะคะ ดูบรรยากาศ
แทนที่พี่จะมานั่งทางนี้แล้วเห็นบรรยากาศข้างหลัง งงมาก
นี่
นั่งข้างนี้ก็ได้
ดูบรรยากาศนะคะ เราให้ดูบรรยากาศ
ปกติ หันมาแล้ว
ว้าวว้าว
หันมาแล้วเห็นหน้าหนูมันวิวดี
บอล มันคือกลุ่มได้
จะบ้า
ให้พี่แนว
ว้าย
เขาเปิดยังไงเนี่ย
มานะคะใครจะตามมายังทันเพราะว่าเราผู้สนับสนุนของเราคือกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะ วันนี้เรามาที่ YKK ก็คือ แอดมินปักหมุดให้แม่หน่อย
บัตรเรามีปัญหา
แอดมิน
เรื่องนี้ละ
อะไรมันไฟไม่เข้าเหรอ
บอด
ไฟบ่ติดบ่
ติดปะเนี่ย
แอดมินปักหมุดให้แม่หน่อย
พ่อก็เลยใส่
ดูบรรยากาศค่ะ <laughs> ว้าวเรามาในธีม เข้ากับบรรยากาศดอยช้างไหมคะพรุ่งนี้นะคะปุ้มจะตื่นใส่บาตรแล้วก็ จะไปเยี่ยมชมโรงงานกาแฟ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ดอยช้างไปดูการผลิตกาแฟดอยช้าง
ไปดูการผลิตครับผมที่เขาประสบความสำเร็จ
เพื่อเราจะเกิดไอเดีย เราจะเกิดไอเดียอะไรสักอย่าง เราจะไปดูการผลิตกาแฟนะคะพรุ่งนี้เฮ้ยไม่มีคอมเมนต์เลยอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
อันนี้เอาไหมไม่หรอก มันอันตรายใส่อะไร
เนี่ย ไอ้ไม่อย่างแก๊สกระป๋อง
สองหมอป่ะ
ดูตรงนี้นะคะ ก็นะคะ ว่าอยู่ฝ่ามาลังอยู่หรือมั้งมันลนนะ
บ่บ่บ่
เป็นยังไงครับบรรยากาศนี่คือผลของการกินกาแฟอุ้มรักนะคะ
พรุ่งนี้เย็นๆเราค่อยไลฟ์สด ไลฟ์ในช่องเราอะ
นี่เห็นไหม
แบบเอาของขวัญเอา
ว้าว
ไล่ต่อครับ
ได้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 
ไล่ได้เลยไล่ได้เลย
ได้เลยได้เลย
โปรเดิม
ได้โอเคมาแล้วไม่เละแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะเห็นปะ
โซอารมณ์ดีปะ
ทุกเทียเราจะไม่เคยเห็นแบบ
ความจริงพวกเราไลฟ์วันนี้เลยก็ได้นะ
feel นี้ให้ดู
เพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่อง
น้องบอลมาดูสิ
วันนี้อย่างชิลไง
บอลมาดูหุ่นไป
ไม่ก็เราก็ไลฟ์แป๊บเดียว
ให้แกไลฟ์ไป
ไม่
ไลฟ์สัก30 นาที
บอลก็ผอมลงมานี่
ครับผม
มาดูเดี๋ยวจะให้ดูยูกิ
ร้านมีไฟด้วย
อย่าตกนะ
นี่ตรงนี้ ดูความผอมดู
อย่าตกเด้อ
ความที่แบบเห็นไหม
สวัสดีครับผม
บอลก็ผอมลง
ครับ
นี่
นะครับ
ทุกคนจะเคยเห็นเอวส่วนนี้ของแม่อุ้มไหมไม่เคยไม่มีเลย
เอาพี่ป้าที่กิน
แอดมินปักหมุดให้หน่อยค่ะ
ครับผมปักหมุดนะครับกาแฟอุ้มรักของเรานะครับ
พัดด่วนจอยล่งคากสัว บรรยากาศดีมากว้ายเลิศ
ผมอยากจะบอกว่าวันนี้แม่อุ้มมีโปรโมชั่นสำหรับการ
เจ๊ได้
มาเที่ยวดอยช้างครั้งนี้หรือเปล่าครับผมแม่มีโปรดีๆไหมครับ
โปรเดิมค่ะโปรเดิม
โอ้
ห่อละ200 2ห่อ300 เหมือนเดิมนะคะ
พ่อเอาให้เนี่ย
ครับผม
ถ้าใครกดไปเจอตะกร้าใน บ้านดำ
บ้านดำต่อครับ
ในบ้านดำนะคะก็คือกดได้เลยไม่ว่าจะเป็นบ้านดำของใครนะคะชื่อ
ครับ
อะไรถ้าเห็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้กดได้เลยนะคะ
กดได้เลยครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มทำตีตลาดในแอปดำแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ไลฟ์สดกันอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับผมวันนี้ก็
หนึ่ง ใจแล้ว หนึ่งห่อจะมี
มีโปรโมชั่นมาฝากทุกคนเหมือนเดิมฮะ เอาแอบกินไปแล้วเหรอครับผมคุณอุ้มครับคุณ CEO คุณแอบกินไปแล้ว
ไม่ใช่อันนี้พรีเซนเตอร์สองคนวันนั้นที่เขาถ่าย MV กันอ่ะเขา
ยูมิ อายุป้า
อ๋อ
ชงแล้วเขาก็เอาใส่ที่เดิมค่ะ ฉันรู้ว่าใครเป็นคนชงกาแฟด้วยวันนั้น
ยูมิยูมิ
ใครครับแม่
ใส่ น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชาย
พรีเซนเตอร์ผู้ชายใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ CEO หุ่นเพรียวมากอันนี้จริงแน่จริงแท้แน่นอน
ครับผม
ดูจากแต่เมื่อก่อนมันก็เป็นตาที่จะใส่เสื้ออันใส่ M ตัวนี้ได้อันนี้คือ
ครับ โอ้รัดรูปเลยนะครับทุกคน
รัดรูปผ้าอะไรนะเขาเรียกผ้าอะไรนะเหมือน
ผ้าไฟผ้าไฟ น่าจะเป็นผ้าไฟนะ
ไม่ใช่ สเปนเน็ต คำว่าสเปนเน็ตนี้มันจะเข้ารูป
โอ้ตัวนี้เหรอ
สเปนเน็ต
มันจะเข้ารูปพอดีเลย
มันจะเข้ารูปเข้ามากๆคือแบบแนบเนื้อมากๆอะค่ะ
ใช่ครับผม
เมื่อก่อนมันจะไม่ได้เลยจะไม่ใส่ไม่ได้เลยนี่
ของพ่อตุ้มรู้จักแต่เข้าวิน
เข้าวิน
นี่ดูส่วนเอวดูอะไรอย่างนี้นะคะคือถ้าใครอยากจะ
<laughs> คนละเข้าแล้วพ่อ
ก็ยังไม่แบบสวยสับเท่าไหร่แต่เราจะเอาลงอีกอยู่นะคุณบอลตรงนี้
ผมว่าลงได้อีกเยอะแม่จริง
จริง
ได้อีกได้อีก
เพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้ตัวสูง อย่างน้องบอลคือเขาเป็นผู้ชายที่แบบเขาอยู่ในวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมลูกเขาจะแบบประมาณอายุเท่าไหร่25
กระเพราหมูไง
24อ่ะ24ยัง25แม่
นี่เจบอล
ครับผม
ว่าจะ24
แม่น
เอาบอลเกิดพศอะไร
พศ42เฮ้ย25แล้วดิ25ย่าง26ครับผมทุกคน
เกี่ยวกับหมอน2 ปีวิคุณคู่
จุบ โอ้เดี๋ยว อันข้างหลังไม่แน่ใจละ
นะคู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายกาแฟแบบทุลักทุเลมาก
ตอนนี้แอดมินของเราปักหมุด
อย่าเผลอยางถอยหลังเด้อ
ลิงก์กาแฟให้เราหรือยังครับผม
อัน ผู้ใดนอนเฟิร์
ได้ไปง่วงหมอกันเมื่อกี้
สอัน
ว่า
ไปง่วงญี่ปุ่นแล้ว
มีเบอร์แอดมินคนเมื่อวานนี่บ่
ว่า ตั้งแต่ดอกแรกแล้ว
ใคร ยูกิมีเบอร์แอดมินคนเมื่อวานนี้ไหมเขาก็น่าจะกลับบ้านแล้วเนาะเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะหลอนไลฟ์วันไหน
ครับแม่
เออไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันอันนี้เกินนะครับ
ช่วยด้วย เพราะจะเป็นแอดมินยูเพจเนี่ยปัก
พ่อคอมเมนต์มาก็ได้พ่อคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราปักในเพจเอา
เดี๋ยวไม่เราดึงก่อนอีกคนหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวให้พี่นั่นน่ะ
ก็ได้ครับ
ให้พี่นกแต่ห้องหาพี่นกปล่อยให้บ่เป็น
ไอ้นกไม่ได้เป็นแอดมินข่อย
บ่แม่นมันมีวิธีใหญ่แล้วพิมพ์มันนั่นให้แล้วก็เจ้ากระเด้งสีใส่ของพี่นก
พี่มาแหม่มเปิด
สวัสดีทั้ง140ท่านนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเอากาแฟอุ้มรักของเราไปทานนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมแชทไปที่เพจของเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์เพจให้นะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กี่มานี่เกีย กี่มานี่เลยค่ะมาเลย มาค่ะเราจะเรียนเชิญพรีเซนเตอร์ของเรา
ยูฟ้ายูฟ้ายูฟ้าลูก
ครับผมพรีเซนเตอร์สาวสวยครับโบเบ
ยูฟ้ายูฟ้าครับ
แต่ยังหุ่นสวยสับแบบเขามาดูเขาใส่ชุดน่ารักมากวันนี้ชุดอะไร
้ โอ้โห วันนี้เขาเป็นสาวเหนือเต็มตัวนะครับทุกคน
อย่าไปมอเลยนะ
อย่ามองได้มันยังไงหลัง
เดี๋ยวจริงไงหลังดิ
ป้าคือสูงแต่สัว
ว่าบ่ท่านนี่เอาสูงสูงกว่ายุน่าดิบ่ดิ
อยู่นะกินดีๆดูเอา
โอ้เกือบ
ยูกิจะมาสูงกว่าอยู่นะอ๋อ
เอา
น่ารักนี่ถือหน่อยค่ะ
จะอะไรก็ตามแต่นะคะอุ้มรักเท่านั้นค่ะ
เอานี่ นี่อู้คือออร่าเถอะวะ
แค่พรีเซนเตอร์ก็น่ารักแล้วถ้าใครอยากน่ารักแบบนี้จิ๊บ สั่งซื้อได้เลยนะคะ
ครับผม
ที่เพจนี้นะคะ YKK สมัยกรุ๊ปนะคะ
เพจนี้เลยครับผมที่เรากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เรางมๆสาวๆไม่มีลิงก์กัน
<laughs>
<laughs> ฟังลิงก์ไข่เนี่ยแอดมิน
มันเป็นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังหิวหมูกระทะหรือเปล่าครับผมแต่ว่าเราทานกาแฟอุ้มรักไปแล้วนะฮะ
อ่ะ คุณกินหมูกระทะไปกี่กิโลแล้วคะ
อ๋อ
เราทานกาแฟอุ้มรักไปแล้วเราไม่กลัวแล้ว
กำลัง ใช่เราไม่กลัวแล้ววันนี้เรากินหมูกระทะสบาย
ครับผม เราอิ่มเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเอาออก
ไม่เห็นยังไม่เห็น
ใช่เดี๋ยวก็ทำงาน
ยังไม่ขึ้น
โอเคไปนั่งกินต่อให้ลูกๆไปนั่งกินไม่เป็นไรนะคะ
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
ฟ้าคุณเฟิร์ส
คุณเฟิร์สทำดีคุณเฟิร์สทำดี
คอมเมนต์ที่ปักหมุดเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่ขอ
ปักแล้วปักแล้ว
ปักแล้วแต่บัตรให้ปักได้เลยเห็นป่ะ ไม่ใช่มันปักไม่ได้นะเนี่ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนล่ะ
เออเออเออ
เจ้าหักไปใส่
มาฟังเรียกว่าย่าฟ้าโอกหักให้ชิวก่อน
อุ้มรักเท่านั้นครับผมใครที่อยากมีหุ่นที่ดีผอมเพรียวบางลงแน่นอนครับผม
ปักไปเลย
เหมือนแม่อุ้มนะฮะจากคนที่เคยน้ำหนัก80ตอนนี้เหลือเพียงแค่60
ยัง
ไฟเคียดอยู่
กิโลเท่านั้นครับทุกคนอย่าลืมสั่งซื้อกาแฟอุ้มรักไปกินนะฮะ
ได้ ใครจะไปรู้ว่าจะ ใส่กางเกงไซส์ของยูกิได้นะเนี่ยไซส์แบบ free size ที่แบบ
นี่ ใช้เดียวกันเลย
ลูกสาวข่อยแวะ
ปักแล้ว
พอมาถึงเชียงรายปุ๊บแวะ ซื้อชุด ให้แบบพี่ๆแม่ๆใส่
โอเคปักไปนะปักแล้ว
แล้วก็แบบบังคับพี่แต่หนังนี้มันทำไมมันไม่มี
เออทำไมไม่มีเสื้อ
ถือค่ะมันจะหงายหลังนะน้อย แต่เอาเสียมันผิดติ่มด้วยน่ะพญายตุ่มเป็นยังก็ไม่ได้ใส่น้ำมูว่ะเตี้ย
หยัง
มันมีใส่
คนมีขายตั้งแต่ใส่ L เนาะ L
พ่อตุ้มยังกินกาแฟอุ้มรักยังไม่มากพอยังไม่ถึงขั้นที่จะใส่เสื้อเราได้นะครับผม
ไม่ใช่ มาแมน ลูกสาวลืมลูกสาวลืม
เอา เพราะว่าเขาซื้อฝากแต่จุดจุดจุดเป็นปริศนาให้ทุกคนไปพาดหัวข่าวกันเอาเองนะ
เกี้ย ฝากแม่ฝากพ่อและฝากแม่ละสิ ดีใจไม่ก็ตอนไปลาว
นะ
ซื้อของไปฝากแม่ว่าซั่น
ครับ
อันมันไปตลาดมันคือไปซื้อของฝากเจ้าว่าซั่น
อ่า
สวัสดีครับมาแล้ว
โอ้
โอ้ยเจ้า
เลิศ
เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
สรุปแม่ก็รอของฝากดีใจมากออกมายืนยิ้ม ลูกจะเอาของมาฝาก
สวัสดีคร
สรุปั
บ
ไม่มีว่าซั่น
บอมี
สวัสดีตอนเย็นนะครับ
สวัสดีค่ะเอาขายไปค่ะขายไปค่ะ
ตอนค่ำๆแล้วนะครับผม
ตอนค่ำๆนะครับ แม่ได้อะไรกินข้าวแรงครับ
ว้า โอ้ยตะยานก็ไทยตกลาว
ฝากแล้วฝาก
What
บอสข้าวแรง
เอ๊ะไม่รู้อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
ยังหายัง
แม่อีมีนบ่พอใจหาส่งพี่บอล
เดี๋ยว
มา
ไม่
อย่า
เอา
มันกัดรองเท้า
ทำไปกินกับพ่อ
อยู่นี่มา
มันบ่พอใจมันบ่ชอบ
คุณกินหมูกระทะไปเยอะหรือยังคะ
ยังไม่ได้กินครับกินมาคำหนึ่งนี่แหละ
หรอแล้วกินกาแฟหรือยัง
วันนี้กินแล้วนะครับกาแฟ อุ้มรัก
เรายืนขายที่ดอยช้าง
ใช
ถูกต้อง
พรุ่งนี้เรา
่
ครับผม
จะเข้าไปดูกาแฟดอยช้าง
ใช่แล้วครับผม
เรามาถึงที่ค่ะโรงงานกาแฟดอยช้างแล้วก็
อ่า
เราจะไปหลายที่แต่แม่อุ้มจะตื่นใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะที่หน้า เขาเรียกว่าอะไรนะโฮมสเตย์
หน้า
อ่า
ตรงนั้น
โฮมสเตย์
ใช่ครับผม
ก็ด้วย คราวนี้เขาเคยพูดแล้วว่าเขาอยากมาเที่ยวชีวิตน้องยูนะคะ
หาเงินเก่งๆกับตั้งเป้าให้เที่ยวดู6 เดือน3 เดือน
ปีละครั้งก็ได้ลูกต่อไปก็แบบ ฮิวใจด้วยการแบบโตขึ้นก็เที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกับแฟนอะไรอย่างนี้ถ้ามีนะคะถ้าไปเที่ยวกัน
6 เดือนพอได้ 2 เดือน
พ่อแม่จะ นานๆ
หนาวเทือ
ก็จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้วล่ะ
นี่แหละธรรมชาติสร้างมา
โอ้ ต้องได้ดับไฟเด้อ
ต้องชวน
นี่แหละธรรมชาติอีหลีจัง
ดับไฟในห้องเลยเด้อแม่งเมาเดี๋ยวพาไปดับไฟ
ไม่ชวนพี่พีมา ไม่ชวนพี่พีมาด้วยพี่พีติดงานนะคะลงใต้นะเมื่อคืนเขาเจอกันแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะโอเคไหม โอเคไหมเตง ทำไมแหมยูกิต้องชวนอยู่แล้วแหละไม่ชวนไม่มีใช่ไหม
ตลอด
เออ พี่แค่นี้มากค่ะแม่อุ้มขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หายแล้วค่ะหายแล้วหายแล้วนี่แหละความเรียลลิตี้เนาะ ฝากเอ็นดูลูกๆด้วยนะคะลูกๆทุกคนนะคะรวมพี่ปันพี่เฟิร์สลูกๆทีมงานของเรานะคะเราก็จะเพ่นพ่านหน้าจอให้เห็นแบบปั่นป่วนกันอยู่อย่างนี้
กะว่าเราได้ที่พักแป๊บนึงเราค่อยมาเปิดเพลงอกหักนะคะชาวเรานะคะ
จะเปิดทำไมคะ
ฮะ
จะเปิดเพลงอกหักทำไมคะ
เอาก็เปิดเพลงอกหัก feel ค่ะ
มันไม่ feel
อุ้ยแมงเม่าแหม
โอ้ยมันเข่าแก้ว
เราต้องเปิด
เดี๋ยวมันก็ซ่า
เราต้องเปิด feel
เวลามันเสียนั่น
เราต้องเปิด feel โรแมนติกอะเพลงอะไรดี